มันก็เป็นไปได้ อาจจะไม่เคยโดนกดไง
แบบไหนแบบไหน
นี่เขาอัดรายการกันแล้วนะ
เหรอ
จริงเหรอ
อืม
เฮ้ยไวมากเลยอ่ะ
ทำไมอ่ะโอ้โห เสร็จ
เรียบร้อยแล้วเห็นไหมแขนยาวขายาว
บอกตรงถ้ามึงแต่งตัวอย่างงี้ไม่มีใครดูแขนมึงหรอก
ทำไมไม่เรียบร้อยอีกเหรอ พี่ก็พูดว่าเฮ้ยแอนพอโชว์เอวมามึงไม่เห็นพุงมึงเหรอ
พี่ท็อปเขาส่งไลน์มา
ค่ะ
รอบหน้าขอแบบ นมถึงคอเลยได้ไหมดันขึ้นมา เอาเชือกฟางคล้องข้างใต้แล้วผูกขึ้นคอ
เราผูกขึ้นคอใต้นมเนี่ยนะ
เออ เออ ใส่แขนยาวหมอมันดูเรียบร้อย
เรียบร้อย
มันไม่มีใครมองแขนมึง
นี่ไง ทำไมอ่ะพอ
นี่ดูแต่งตัวมิดชิดขนาดนี้
เนี่ยมิดชิดมากเออขายาวแขนยาวรองเท้าผ้าใบ
เสื้อเสื้อมันก็ปกติเสื้อก็ปกติ
ก็เสื้อ
มึงเข้าใจผิดเอง
เนี่ยนี่นี่ถึงคอเลย
เอางี้เอางี้นะ กูอาจจะตัดสินใจไม่ได้
เออ
มานี่ แบบนี้ถือว่าแต่งตัวเรียบร้อยไหมครับ ตาตาตาเราอะตาตา
เอาแล้วคุณโก้ชี้ตรงไหนล่ะครับ
ตา ผมชี้ที่พุงครับ
เรียบร้อยครับแถวบ้านผมเรียกว่าเรียบร้อย
ตามองสิครับคุณยังไม่ทันมองอะไรเลย
ดูแขนเสื้อน้อง
ค่ะ
อืม
ดูขากางเกง
ค่ะ
นิ้วชี้ใช่แต่ตาพี่อะมันไม่ใช่
ดูรอง อ๋อครับ
สวัสดีพี่ท็อปครับเชิญเลยเชิญเชิญเชิญรายการเราอินดี้เราเข้าเลยวันนี้จะเป็นครั้งแรก
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะ
ครับ
ของการ บันทึกเทปที่โก้ถือสคริปต์ครับ
ครับ
วันนี้มากับ Toyota Camry นะฮะ
ครับผม
สองจุดสี่ วี นะ เป็นตัว
ครับ
Navigator
ครับผม
ปี สองพันเจ็ด
ครับผม
ไมล์ หนึ่งแสนห้าหมื่นแปดพัน กิโล
ครับ
ผู้ครอบครองเป็นอันดับที่สอง
ครับ
คือถ้าผมซื้อเป็นอันดับสาม
ครับ
ใช่
ราคานี้เปิดไว้เท่าไหร่ครับ
สามสองแปดครับผม
สามแสนสองหมื่นแปดพัน บาทนะครับ
ใช่ครับ
ผ่อนสูงสุดหกสิบงวด เจ็ดพัน บาท
ครับ
ฟรีค่าดำเนินการจัดไฟแนนซ์
ครับผม
พี่พูดครับอย่างเดียววันนี้ไม่ต้องทำอย่างอื่นแล้ว
ค่ะ
ครับ
ฟรีต่อภาษีฟรีพรบ
ค่ะ
ครับ
ฟรีโอนกรรมสิทธิ์ฟรีน้ำมันหนึ่งถัง
ครับ ครับ
ฟรีจะส่งรถถึงบ้านคุณฟรีอบโอโซนฆ่าเชื้อไวรัส
ครับ ครับ
นี่ยังมีหมายดอกจันหมายเหตุนะ ยังไม่รวมที่ผมกับแอนเตอร์จะติรถพี่
ค่ะ
ครับผม
อ่ามากันในวันนี้คันสีขาวขายของหน่อยลูกพี่
อ่า ครับ ปกติรถทุกปีผมซื้อหมดแต่ก็จะมีคัดขึ้นมาตั้งหน้าร้านนะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูกันว่ามันมีอะไรบ้างจะมีหมกอยู่หน่อยมีโช้คเทอิน
ค่ะ
เฮ้ย
อ่า
อ้าว
ผมเชื่อว่ามีคนชอบนะฮะอ่าในราคานี้ก็คือแล้วได้แคมรี่ด้วยนะครับได้ค้ำได้เบรกนะครับได้เฮดนิดหน่อยมีอะไรกุ๊กกิ๊กนิดหน่อย
นี่ header แต่งด้วยใช่ไหม
ใช่ครับ
เจ้าของเก่าแสดงว่า
เป็นคนชอบรถ
ถูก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 เฮ้ยเอนเตอร์ทำไมคุณเก่งกว่าชั่วโมงนี้มั้งคุณไม่ธรรมดาเนี่ย
ครับผม อ่ะเบรกก็น่าจะเป็นของ
เบรกยู
ดูค่ะ
แซด เบรก ยู แซด
นี
อาร์ ยู แซด
่
นะครับแล้วก็แม็กนิดๆหน่อยๆไม่ที่ไม่คิดว่าจะพบเจอในรถปีประมาณนี้อ่าครับ
แสนห้า
ใช่
ถือว่าไม่เยอะนะคะ
ไม่เยอะครับคอนโซลไม่เหนียว
ถือว่าไม่เยอะ
ลองดูเบาะฮะดูสภาพเบาะภายในก็เออก็โอเคนะ
ภายในดีอ่ะ
ใช่แล้วก็ได้ตัวเนด้วย
ไม่ต้องไม่ต้องขายละเดี๋ยวผมซื้อเลยคันนี้ ชอบ
อยากได้รถใหม่อยู่แล้วนี่
อ่า แคมรี่ซิ่ง
โอ้โหมีปัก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 ด้วยโอ้บอกใช้ได้ด้วยอ่ะ
ครับผม
นี่เป่าลมอยู่นะ
ครับ
สิ่งหนึ่งที่ผมชอบขึ้นมาภายใน
ครับ
อันนี้ถูกสเปคผมเลย
คืออะไรคะ
ครับ
ปุ่มไม่ลอกแต่สิ่งหนึ่งที่อันนี้ติดต่อหน้าพี่เลย
อ่ะอะไรคะ
ท่านผู้ชมนี่นี่นี่หลวงพ่อ
อ่ะเป็นรอย
รอยหลวงพ่อ
อ่ะครับผมครับ
นิดนึง
รอยหลวงพ่อ
ครับอ่ะ
รถเพิ่งเข้ารถเพิ่งเข้า
เป็นกาวค่ะ
ครับผม
เออเพิ่งเข้าเมื่อวานใช่ไหมพอเข้าเมื่อวานปั๊บทีมงานยังคลีนไม่พอ
อ่า ได้สัก อ่าครับผม
ค่ะ
เออรีบเอามาสดๆกันเลยวันนี้
ใช่ครับ
อย่างที่พี่ท็อปโพสใน เฟซบุ๊ก บอกวันนี้รถล็อตใหม่
ครับ
เออคันนี้ดีว่ะ
แคมรี่เนาะ
โอ้โหนี่ไงใช้ได้
ฝั่งผู้หญิงเขาส่วนใหญ่พร้อมจะหัก
มี
เอ้าดีแข็งแรงเอาไฟไม่ติด
อันนี้ไฟไม่ติดนะ อ่า
ครับผม ครับอ่า
อันนี้นี่เราชัดเจนไฟหลังคาโอ้โหนี่เขาเปลี่ยนเขาเปลี่ยนหลอดมาแล้ว
ค่ะ อ่าเรียบร้อย ค่ะ
อ่านี่นี่นี่ตีอีก
ครับ
หลวมนะ
เออนะอ่า
โอเคครับ
อ่าผมนี่ติท่านผู้ชมเลยเฮ้ย
ค่ะ
ไม่เพราะคันนี้มันดีอยู่แล้วไง detail พวกนี้มันต้อง perfect ไปเลย
อ่า
ครับ
เบาะนี่คือรถคันนี้คือ รอยยับเยินอยู่ที่คู่หน้า
ค่ะ
อ่าใช่ครับ
แสดงว่าคันนี้ใช้กันสองคน
ค่ะ
ครับผม
หลังไม่ค่อยได้นั่ง
ครับ
ใช่
ธรรมดาคัมรี่เนี่ยถ้าเป็นรถประจำตำแหน่งบริส่งบริษัทเนี่ย
ครับ
เบาะหลังเนี่ยบรรลัยจักร
อ่ะ
อ่า มีแอร์หลังมีอะไรให้เรียบร้อยเฮ้ยคันนี้ดีอ่ะผมมีเครื่องเสียง
อ่า
เสียงแล้ว
ครับ
มีเครื่องเสียง
อันนี้ยางอะไรเอาออกครับ
ยังอะไรคะ
เอ้ย ต้องมีนะ
อ่า
ต้องมีนะไม่งั้นแอนนะในตินี่ไม่ไงไม่มีรายการไหนที่ติเจ้าของได้ขนาดนี้มาก่อน
ครับผม ครับ <laughs>
ถึงผมไม่พูด
ค่ะ
ครับ
คนที่มาดูเขาก็ต้องพูด
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
ว่าทำไมมันแอนแบบนี้
อ่า
ครับ
พอพี่ท็อปพูดว่าอ๋อที่มันแอนแบบนี้เพราะไม่ได้ใส่ยางอะไหล่
ไม่มียางอะไรใช่ค่ะ
ใช่ครับ
ลูกค้าที่มาซื้อก็จะบอกว่าคุณท็อปขา
ค่ะ
ครับ
หายางอะไหล่ให้หนูด้วยนะคะใช่ไหม
อ่าใช่ครับ
ผมก็พูดให้ซะก่อนเลย
ครับ
ใช่อ่ะอุปกรณ์ครบนะคะ
อุปกรณ์ครบ
ใช่
ครับ
เฮ้ยสวยสวยสวยเชษ
ได้เนื้อตัวดีนะครับ
เฮ้ยทำไมคุณพูดจาสับคุ้นๆมากเฮ้ยคุณยังไงฮะคุณท็อป
เรียมเชียม
ครับผม คือผมฟังจากคุณโก้เยอะไปนิดนึงครับ
เปลี่ยนเปลี่ยนเรื่องดีกว่าเปลี่ยนเรื่องดีกว่า เฮ้ยโอเค นี่ผมพยายามหาจุดติให้ท่านผู้ชมอยู่นะ
ครับ
อ่ะนี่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 
ครับ
อันนี้น่าจะเป็นเจ้าของเก่าเขาไปใส่เพิ่ม
ครับ
ค่ะ
แล้วเวลาทำสีขาวอันนี้ต้องบอกท่านผู้ชมก่อน
ค่ะ
รถคัมรี่เนี่ย
ครับ
มันจะเป็นขาวมีมุก
อ่าฮะใช่
เพราะฉะนั้นเวลาขาวมีมุกเวลาคุณไปใส่ body part เพิ่ม
อ่า
อ่าฮะ
การพ่นมุกเนี่ยมันจะค่อนข้างยาก
ใช่
เพราะมันจะโปรยมุกไม่เหมือนของเดิม
ครับผม อ่าถูกต้อง
ถูก
เพราะฉะนั้นพอชิ้นมันเข้าไปปั๊บมุกมันจะมุกมันจะเพี้ยนอ่ะบอกกัน
อ่ะนิด
ค่ะ
ตรงๆมุกมันจะเพี้ยนกับสีรถ
นึง ครับ
แต่ถามว่าน่าเกลียดไหมไม่
ไม่
ครับ
แต่ไอ้ตรงเนี้ยสีเขาคือเจ้าของเก่าเขา แหมถ้าเพิ่มตังค์อีกสักพันห้า
ฮะ
อ่า
มันอาจจะ
เนียนกว่านี้
ครับ
ใช่ไหมแต่ถามน่าเกลียดไหมไม่
ค่ะ
ครับ
ไม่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 เนื้อตัวดีทรงดีทุกอย่างดีสีดี
ครับ ครับ
ไม่รู้จะติอะไรแล้วพี่
ครับ
นอกจากสิ่งที่ผมบอกพี่ไปกับราคา สามแสน
สองหมื่นแปดพัน
สองหมื่นแปดพัน บาทที่
ใช่ครับ
พี่ท็อปทำสคริปต์มาให้
รถคันนี้ มันเนวี่
อ๋อ
มัน navy
สามแสนสองหมื่นแปดพันบาท อันนี้คือฟรีดาวน์
ค่ะ
ใช่ใช่
แล้วผ่อนห้าปีไปเลย
ใช่
ค่ะ
เจ็ดเจ็ดพันแต่ถ้าเกิดคุณดาวสี่หมื่น
ใช่ครับ ครับ
ค่ะ
มันก็จะเหลือสักเดือนละหกพัน
ครับผมประมาณนั้นใช่
โดยประมาณหกปลายๆ
ใช่
แพงกว่าไอ้นี่หน่อยเดียวเองนะ
ค่ะ
ครับผม
X-Max เนี่ย
ใช่
ถูกป่ะ X-Max อันนี้ผ่อนต้องมีสี่ห้าพันป่ะ
ใช่ค่ะ
ก็ประมาณนั้นประมาณนั้น
เออ โอ้ขับแคมรี่ดีกว่า
ครับ
เออ
แล้วขับไปไหนก็ดูดี
ใช่ครับ
option ดีด้วย
ครับ
ไปต่างจังหวัดนี่วิ่งพิ้วแล้วเครื่อง สองจุดสี่
ครับ
ค่ะ
ไม่ได้ สองจุดศูนย์ นะ
ครับ
เออ
เครื่องเดียวกับ Alphard
ใช่ใช่ใช่
แต่สุดท้ายที่ติไปนั่นคือสิ่งที่เราเห็นด้วยตาแต่การขับขี่จะดีหรือไม่
อ่า ค่ะ เราต้องไปลอง
ครับ
มันจะเป็นยังไงกับราคา
ค่ะ
สามแสนสองหมื่นแปดพัน บาทฟรีดาวน์ผ่อนได้ห้าปี
ครับ
แต่แนะนำให้ท่านดาวกันหน่อย
ครับ
ค่ะ
แล้วถ้าเกิดรถคันนี้ท่านซื้อไป
ครับ
ถ้าเกิดรู้ว่าสวมซาก
ครับ
มีปัญหา
อ่า
ที่นี่
เอ่อซื้อคืนหมดครับผมไม่ว่าจะเอ่ออย่างที่บอกนะครับชนหนักพลิกคว่ำ
ที่ต้องให้เขาพูด
น้ำท่วมสวมซากสวมทะเบียนเปลี่ยนเครื่องนะครับตอกเลขตัดต่อตัวถังตัดดาวซีอะไรพวกนี้เรากอคืนหมดเพราะว่าถือว่าไม่ใช่รถมือสองตามสภาพแล้วพวกนั้นควรที่จะไปสแครปทิ้ง
อย่างเงี้ย เขาจะแบบเป๊ะ ควรซื้อหรือไม่ควรซื้อเดี๋ยวผมไปขี่ให้ในเรื่องของตัวถัง detail interior ด้านนอกผ่านละ
ค่ะ
ครับผม
ตำหนิเราบอกท่านไปแล้วแต่คราวนี้มันอยู่ที่การ
ครับ
performance แล้ว
ครับ
ว่ามันดีไม่ดีผมขออนุญาตพี่ท็อปเอาไปลองขยี้หน่อย
ได้ครับ
ใช่
ครับผม
ขอบคุณฮะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
หนึ่งนี่เขาเรียกว่านะหนึ่งทิศทางสองทิศทางสามทิศทางสี่ทิศทางเออรถมันน่าขับ
ข้างหลังเป็นไง
สบายค่ะแต่เดี๋ยวต้องลองดูก่อนว่าเวลาตกหลุมแล้วนมจะสั่นไหมนะคะ
มาตรฐานของรถอยู่ที่นม
ถูกค่ะมันจะดูง่ายและสังเกตง่ายที่สุดนะคะคุณโก้คะเดี๋ยวแวะเซ็นทรัลแป๊บนึงนะคะ
ได้ครับคุณนาย
คุณโก้คะเสียงดังนี่ประชดหรือเปล่าคะ
เฮ้ยวิ่งดีว่ะ
เออ
เฮ้ยวิ่งดีว่ะ
ดึงดีไหมพี่โก้
วิ่งดีว่ะวิ่งดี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 
ถ้าใส่ท่อเงียบๆแบบวิ่งดีกว่านี้อีกนะเราว่านะ
อ่าถ้าใครถ้าเป็นวัยรุ่น
เออเออ
นะน้องแอนด้าวัยรุ่นแล้วอยากมีเสียงก็อันนี้ไม่อันนี้ไม่ต้องเปลี่ยน
อ่า อันเนี้ยใช่
ไม่ต้องเปลี่ยน
อ่าแต่ถ้าเกิดว่าเป็นผู้ใหญ่คือเลือกที่รถสภาพดีแ
ค่ะ
อ่า
ต่ไม่ชอบเสียงอันนี้ท่านก็คงควรเปลี่ยน
เออ
ถูก
ท่านก็ต้องควรเปลี่ยนนะครับ
แต่ถ้าเป็นแอนแอนไม่เปลี่ยนแอนชอบเสียงแบบนี้
เออแต่สิ่งหนึ่งที่ต้องทำคือ
เออ
อะไรคะ
ต้องบอกพี่ท็อปตั้งศูนย์
อ่า
นี่นี่นี่
รถเพิ่งเข้าค่ะ
นี่นี่พวงมาลัยตกขวา
ค่ะ
เออ
ช่วงล่างเนี่ยด้วยธรรมดา Camry เนี่ยเป็นรถเอ่อ
ค่ะ
luxury อยู่แล้ว
ค่ะ
พอใส่ช่วงล่างที่เป็นเอ่อ after market ก็คือ Tein เนี่ยมันก็มีความกระด้างขึ้นมาระดับหนึ่ง
อืม
ค่ะ
แต่สิ่งที่มันจะได้รับจากความกระด้างคือเวลาคุณใช้ความเร็วสูงมันจะทำให้คุณมั่นใจในการขับขี่มากขึ้น
แหม
มันต้องแลกกัน
ค่ะ
มันต้องแลกกันปึ๊บปึ๊บปึ๊บอ่าเห็นไหมเห็นไหมอ่า
อ่า มันทึบมานิดนึง
อันนี้คือสิ่งหนึ่งที่ต้องแลกกันนะครับแต่ถามผมผมว่าผมรับได้นะกับความกระด้างแต่ถ้าเกิดท่านอยากได้นิ่มกว่านี้ผมว่า
ค่ะ
Tein ตัวนี้น่าจะปรับ
ปรับหนืดได้เห็นอยู่
ปรับปรับเนิร์ดปรับเนิร์ดได้
ได้ได้
แอร์เย็นฝ้าหลังคาสวยรถสีภายในเป็นเบจไม่น่าถึงท่านผู้ชมคันนี้
ไอ้ มีม่านหมดเลยใช่ไหม
ใช่
น่าจะจบที่เราใช่ค่ะ
เฮ้ยมันดีจริงๆเนี่ย
นี่ขนาดแดดร้อนเนี่ยคุณโก้แดดส่งนมนี่คือต้องแบบต้องใช้มากนะคะ
ว้าว โอ้ยเด้งไหมหนมเด้งไหมหนมเด้งไหมหนมเด้งไหม
โอ้เมื่อกี้ขึ้นแล้วเหรอคะไหนคุณโก้ขอลงหน่อย
โอ้ ยไม่มีไม่มีเนิน
โอ้ไม่รู้สึกว่ะ
คุณโก้ลงเบาเหลือเกิน
โอ้ยแอนเตอร์อย่าให้ลงแรงๆก็ได้นะ
อ่า
เชษใต้สะพานมีที่จอดนะเชษ
จริงก่อนเลยดีกว่า
เอ้ย เนี่ยคนทางบ้านชอบถาม
ค่ะ
เดี๋ยวนี้เขาไม่ธรรมดา
พี่ ทำงานกับพี่แอนเตอร์เนี่ยพี่โก้แบบ
รู้สึกอะไรบ้างหรือเปล่าเออ
พี่โก้เออ
จะจะรู้สึกอะไร
รู้สึกรู้สึก รู้สึกหมดแหละเดี๋ยวนี้ก็เปลี่ยนแนวนะ
แล้วเปลี่ยนแนว
ค่ะ
Facebook เดี๋ยวนี้เขาไม่นั่นนะเขาทำตัวเป็น sexy model นะ
เออ เป็น ศิลปะศิลปะ วอลแต่ศิลปะ
บอกคำเดียวนะโกนิ้วโป้งกดค้างแล้วคำแล้วมันจะมันจะเด้งขึ้นมาเว้ย
ได้เหรอ
save photo <laughs> เพราะฉะนั้นคันนี้มันคะแนนถูก
ค่ะ
ซ่อมถูกซ่อมที่ไหนก็ได้ในประเทศไทยท่านไปไหนก็ได้หมดศูนย์โตโยต้าก็มีบริการให้ท่านเยอะ
อะไรถูก
ใช่
นะครับและคันนี้เป็นเครื่อง สองจุดสี่ เป็นน่าจะตัวเกือบท็อปสุดแล้วเพราะท็อปสุดน่าจะเป็น สามจุดห้า ป่ะ
อ่าใช่
ค่ะ
ตัวที่เป็นเครื่องยนต์ V ใช่ไหม
ใช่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 
อันนั้นก็ท็อปสุดอันนั้นก็คือกินน้ำมันหน่อยแต่อัตราเร่งดีถูกไหมท่านก็ต้องแลกกันแต่ตัวนี้เป็นตัวที่มหาชนที่สุดละ
อ่า ใช่
ใช่ค่ะ
นะครับแล้วก็ไม่มีไฮบริดมาเกี่ยวข้องเพราะฉะนั้นในเรื่องของการเปลี่ยนแบตเตอรี่หรือเปลี่ยนตัวจักรกลเรื่องไฟฟ้ามันก็เบาแรงท่านไป
อืม
แต่คันนี้ก็ประหยัดเงินท่านไปหลายอย่างถ้าเกิดท่านอยากจะได้โช้คโช้คชุดนี้ก็ต้องมีสองสามหมื่นนะ
ใช่
ใช่ค่ะ
ประหยัดไปเยอะนะล้อชุดนี้ถอดขายเนี่ยเอาวันนี้เลยนะ
อ่า
ค่ะ
ชุดนี้ก็ต้องมีสองสามหมื่น
อ่า
อ่า
ถ้าก็ซื้อรถคันนี้สองแสนเจ็ด สองแสนแปด
อ่า
เบรกอีกหมื่นกว่าบาทค่าติดตั้งอีกประมาณเกือบหมื่น
ใช่ ค่ะ ค่ะ
อืม
เบรกถอดวันนี้อ่ะมีสักหมื่นห้าสองหมื่นนะ
ค่ะคันนี้ได้เฮดมาแล้วด้วยนะ
เออ ใช่
ค่ะ
คันนี้คือถ้าถอดของแต่งซื้ออยู่สองแสนต้นๆเองนะ
ใช่
เออว่ะ
คุ้มมากถ้าใครสนใจนะคะก่อนที่คุณจะมาดูรถคุณโทรเข้ามาก่อนนะคะส่วนใหญ่อาจจะไม่อยู่แล้วพี่
ถูกโทรกันมาก่อนเดี๋ยวจะหาว่าโหอะไรวะรถขายแล้วแล้วก็เอามา
ไม่ยอมบอก
ถ่ายทำนะ
ค่ะ
ท่านต้องติดต่อเข้ามาก่อนเพราะมันจะ delay กันอยู่นะครับแล้วลูกค้าส่วนใหญ่ก็ดูพวกเรามา
ค่ะ ค่ะ
อืม
ก็จะเอาคลิปมาดูว่าเนี่ยเปลี่ยนตามนี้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 ก็จัดการให้ไปเลย
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นฝากกันไว้ด้วยคันนี้เรียบร้อยเป็นหนึ่งคันที่การันตีว่าน่าซื้อเดี๋ยวไปดูคันต่อไปของ Top สิบกันในสัปดาห์หน้าแอนเตอร์ <coughs> ไม่มีเนยให้มึงเขย่านมเลยว่ะ
ทำไมคะ
งั้นก่อนไปเขย่านมทิ้งก่อน
พี่กระโดดให้เตอร์หน่อยได้ไหม
ไม่มีที่กระโดดเออพอเออโอเคจบคลาสเลยดีได้ลมใช่ไหมเฮ้ย